สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะพามาดูพาเพื่อนๆมาดูการวิธีทำแหนมไก่นะครับ ที่ทางอีสานเขาจะเรียกส้มไก่ เนี่ยครับ นี่คือผมผสม ส่วนผสมมาเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ได้ทำให้ดูนะ เพราะว่า ช่วงนั้นมันลูกค้าเยอะอยู่ก็เลยฉุกละหุกนิดนึง นี่ครับวันนี้จะเนื้อไก่ที่ผสมนะครับมันจะ นี่ดึงๆเงี้ยนะครับเด้งๆวันนี้เราจะห่อด้วยถุงครับถุงใส่ถุงใหญ่ถุงร้อนครับ นี่รับผูกเชือกแบบนี้ครับ ก็ ทำเสร็จก็ทิ้งไว้ประมาณ3วันครับ ไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะครับ ไว้ข้างนอก อุณหภูมิ3วันหลังจากนั้นค่อยเอาเข้าตู้เย็นเพื่อเก็บรักษา เพื่อให้เขาได้เป็นแหนมออกเปรี้ยวนิดๆ เค็มหน่อยๆก็ทานได้แล้วครับ นี่คือแหนมไก่นะครับ บอกเลยว่าอร่อย ที่เขาทำกันจะใส่ใบตองห่อครับ แต่ทีเนี้ย ตอนนี้มันใบตองก็หายาก นี่แบบนี้ก็อร่อยครับ ทำเสร็จแต่จริงๆแล้วมันต้องมีพริกใส่ข้างในด้วย แต่ผมไม่ใส่เพราะว่าบางทีคนไม่กินพริก มันจะลำบากนิดนึง นี่ห่อประมาณนี้ครับ นี่ ทำห่อใหญ่นิดหนึ่งเพราะทำกินเอง ถ้าทำขายก็จะเล็กๆ แต่บอกเลยว่า มันหายากครับ คนที่ทำแหนมไก่ส้มไก่นี้มันไม่ค่อยมีคนทำ มันจะทำยากนิดหนึ่ง มันไม่เหมือนกับพวกแหนมหมูแหนมเนื้อพวกนั้นพวกนี้ครับ ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ ง่ายๆ ใส่แค่เกลือ กับกระเทียม2อย่างเองครับ รสชาติก็ออกนัวอร่อยเลย 3วันก็ เดี๋ยว ถ้าหลังจาก3วันมาแล้ว เดี๋ยวผมจะ เอาให้ดู นะครับ จะบอกเลยว่าอร่อยแน่นอน อุปกรณ์ก็คือมียาง มีถุงเล็กๆไซส์นี้ก็ได้กับเนี่ยไซส์นี้ที่ผมห่อเนี่ย ก็จะพอดีไม่ใหญ่เกิน สัก เดี๋ยวหลังที่ผมทำเสร็จอีก3วัน ค่อยมาดูกัน ผมจะทำให้ดูตอนที่ว่าเขาเปลี่ยน สีแล้วมีรสชาติ อยากให้ได้กลิ่นด้วย ถ้าได้กลิ่นด้วยจะโอเคเลย นี่คือแหนมไก่นะครับ ไม่ต้องทำยุ่งยากเลย ถ้าคนอยากชอบกินพวก แหนมพวก เขาเรียกอะไรอะ ถ้าทีนี้เขาเรียกแหนม ถ้าคนภาคอีสานเขาจะเรียกส้ม ส้มหมู ส้มเนื้อ ส้มไก่ ส้มปลา อะไรประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวเราคอยดูนะครับ เดี๋ยวลองได้อร่อยซีดซาดแน่นอน มาที่ตั้ง แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ไม่มี